สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เมี่ยงปลาเลยพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เมี่ยงปลาข่อใหญ่เด้อพี่น้อง
บ้านมื้อนี้กินมื้อนี้
ปลาข่อใหญ่พุ่นน่ะ ใส่หมูก็มีพี่น้อง พุ่นน่ะ ผักหลายๆ ไปเลย เมี่ยงปลา พ่อใหญ่ไปหามาเด้อนี่พี่น้องนี่ นี่พ่อใหญ่หามาเด้อปลานี่ หลายๆ ค่ะ ตัวใหญ่พร้อมค่ะพี่น้อง จ้ำกับแจ่วขมเลย บัดนี้พ่อยแท้ๆ ค่ะ ซิมเบิ่ง พอดีเลยกับแข้วส่ำเจ้าค่ะ ได้บ่
เออ ส่ำนั้นแหละ
พ่อใหญ่หมานเด้อพี่น้อง ได้ปลาข่อใหญ่มามื้อนี้ ก็เลยเมี่ยง ลาวอยากกินเมี่ยงแป๊ะซาลาวอะ น้ำจิ้มก็รสเด็ดเด้อพุ่นน่ะ สูตรเด็ด แม่ครัวมือโปรเพิ่นว่า น้ำจิ้ม
โอ้ น้ำเก๊กฮวยจักหน่อยก่อน
ให้พ่อใหญ่แหน่ น้ำเก๊กฮวยก็ได้
เอาละ
เดี๋ยวแต่ผู้เดียวเลย
เอาละ บ่มีพ่อ จับอึ่งมาต้มมัน
โอ้ย มันจำฟัดที่ไหน
มันฝนตกค่อยๆ นะ
มันมีน้ำ
อยู่บ้านนี่สากะตกเด้อพี่น้อง ฝนบ้านสุดใจสากะมี มีก็มีทั้งฟ้าทั้งหยัง ทั้งแมบทั้งเปี้ยง เป็นตาย้านขนาดพี่น้องเอ้ย
เล่นไพ่เงินบ่โตครับ
เออ ฝนเฮาบ่มีพี่น้อง มีแต่ฟ้าแมบเปี้ยงอยู่ เป็นตาย้าน ตาย้านค่ะพี่น้อง
เอานี่เส้นหลังมันบ่น้ำอันนี้ของเพิ่นเลย มาต้มไว้หยังเลย
พี่น้อง นี่ได้เวลาแล้ว กินหลายคนแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ แม่ครัวมือโปร แม่ครัวมือโปรนี่พี่น้อง กินเป็นตาแซ่บขนาด ยัดเข้ายัดเข้าเลยพี่น้องพุ่นนะ นะ เอ้ย ผักก็กินเบิดสวนเลยพี่น้อง ผักก็หลายๆ ผัก
หยัง
โอ้ย ไข่หมา ไข่หมา
แกงหวาย แกงข่า ใส่แมงมันเด้อพี่น้อง
ใส่แมงมัน
มันคือออก
อ๋อ ทางเขามันออกเนาะ ฝนตกเด้จ้ะ มื้อซุเฮาไปเด้จ้ะ
เก็บเห็ดเผาะนะ
เห็ดเผาะก็มาไปเลย ตาเด้ เก็บเลย ผู้พานไป
ออกของเฮาก็ได้เอาออกมัน
รวม
บ่ออกซ้ำนี่เนาะ
ให้อยู่ข้าเชียวได้อยู่ข้า
ไม่ทางบ้านเฮา
สมชื่อว่าแมงมันเด้อพี่น้อง มันขนาด
ซุ่มเนาะ ซุ่มอยู่ในหมวดไฟที่ซุ่มอยู่
เห็ดขมก็ยังบ่ออกอยู่
มันหลุด
เห็ดขมต้องออกหน้าทุ่ง ทุ่งแดด
เขาท่าแล้วบ่มาได้เลย
มันเป็นตัวคือมื้อนั้นอ๋อ บ่เบื่อให้กินรถ บ่ให้กินรถ รถจนจอด
มันแล้วรถจอดติ
เอาไว้นี่แหละ หางมันจักหน่อยนี่แหละ เอาทางหางมันไว้
เว้าไปใช่ เว้าสิ
เว้าอยู่ เว้าว่าบ่มาอยู่ หากขี่รถมาหั่นนะ ฟังเสียงเขาเว้าอยู่ในกัน ออกรถมาแล้วละ
แก้มน้อยนะ แก้มเนี่ยมันจกก็ได้ เป็นตาวันนาด เราบ่มา
จี่เนาะ ข้าวนะ
ข้าว
ทอด ทอด ทอด
นึ่งแล้วจี่
ก็ไปมากินจี่ข้าวไปเลย
มากะจี่ข้าวมันกินแล้วมัน มาบ่ทัน
ใส่พริกส่วนใส่แม่ผมว่ามันมีส่วนหลังขั้นนะ
มันสิกินข้าวในไหนนะ
หลายอันกินข้าวตัว
ให้จ้ำน้ำแน่ อันนั้นมันหาไส้มันหา ไส้กับบีกับขี้ปลาพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตุ้ยเอาเลย
เข้มอีหลีติ
ไว้ เอาเลย จนไอ
พ่อใหญ่จ้ำไส้ปลาพี่น้อง เค็มจนไอพี่น้องเอ้ย
น้ำสดน้ำ
อันนี้อ๋อ สดน้ำนี่
เดี๋ยวก็ไปจนสะเดิดนะครับ
สะเดิดดิ
เป็นบ่วงเนาะ
ก็มันหากับคั่วเนาะ มันก็บ่ได้หมักไว้เลย
นี่แล้วบ่กินนึ่งปลา
เป็นหยัง
ก็ที่ว่าเรา
เมื่อ
บ่กินนึ่งปลาเอา
บ่กินนะเจ้า
ว่าอย่างมัน
คันต้มคันปิ้งกินเนาะ แกงกินเนาะ นึ่งบ่กิน
นึ่ง เลือกเนาะ
ไปว่าเราไปกินคุดขังเหรอ ปลาคอไปอย่างนั้นเนาะ เพิ่นว่าแม่สาวบอก กินซุปปลา
บ่ว่าแต่อันนั้นใส่กับไข่มัน
หยัง
แกงแมงมันนั่น ก็แกงตับเต่า
จักแล้วบ่ต้องเว้า
ไม่หยัง
ใส่ปลาตัวน้อยบ่ได้ใส่เอาบีมันทำไม
บ่ ใส่ บ่มี
ย่างบีไว้ตัวเดียว
บี
ลองบีก็
อ๋อ มันก็บ่ขมปานใดค่ะ ปกติมันสิอำลำกว่าหั่นนะ หะเด อึ่งกบออกละ
ห้องเพื่อนเจ้า
ห้องนี้ห้อง
นี่นี่
อยู่ข้างผาเนี่ย
มันต้นโตมันเต้นออกจากกระสังเฮาเนาะ
เบ็ดไปใส่ ใส่แล้วไปสั่งกิโลขาย
สั่งกิโลเลยติ
มันสิฮ้องกินเบ็ดบ่ยามนี้ มันบ่แม่นยามกินเบ็ดเนาะเนาะ
บ่กิน
ฮะ
มันบ่กิน
บ่มันงานกินเบ็ดเนาะ อยู่บ่มันเนี่ย
โอ้ย อย่าไปดีใจไปนะ
ข้าเข้ามา ซื้อซะ
รถก็เปื้อนน้อยเอ้ย
แม่
ซักลูกไว้ทางคุณกันเลย
ปลาอยู่เอามากินข้าว ปลาอยู่เอา
ยัดรถเปื้อนเนาะ
คิดว่า กูหลาว่าสองคืนละเขากันเนาะ
ฮะ
หลาหน่วยมันนะ ยันหน่วยมันนะ
เราไปกินข้าว
โอ้ย เจ้าว่ะ
เราบ่กินข้าวสองมื้อแล้วว่าซั่น คุณหลาหัวทอง
บ้านสุดใจฟ้าฮ้องเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะ
น้องยายกินเลยเนาะ
หน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนาะ
ย่านเสียงฟ้าค่ะพี่น้อง ฝนบ่มีเนาะ มีแต่ฟ้าหรือสักกะมีนี่แหละ